ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ข้อ 6 บอกว่า นักเรียนคนหนึ่ง ศึกษาสารอินทรีย์ในพืช A B และ C โดยบดพืชแต่ละชนิดให้ละเอียดแล้วผสมกับน้ำ แล้วนำไปคั้นและกรองเพื่อนำของเหลวที่ได้ไปทดสอบด้วยวิธีการต่างๆ ได้ผลการทดสอบดังตาราง ก็คือเอาพืช A B C มาทดสอบ โดยสารที่เขาจะใช้ทดสอบเป็นหลักเนี่ยก็จะมีสารละลายไอโอดีน แล้วก็สารละลายไบยูเลต แล้วก็กระดาษสีขาว โอเค ก่อนอื่นน้องต้องรู้ก่อนว่าการทดสอบสารละลายแต่ละตัวเนี่ย หรือสารอินทรีย์เนี่ย มันจะมีคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน ถูกไหม ซึ่งเราจะ ใช้ไม่เหมือนกันเลย เราจะใช้สารที่ทดสอบไม่เหมือนกันเลย โดยพี่ก็จะมาเขียนตรงนี้ การทดสอบ โปรตีน ถ้าเป็นโปรตีนเนี่ย เราจะใช้ ไบยูเลต เราจะใช้ไบยูเลต หรือไบยูเลตเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสารละลาย น้องต้องจำให้หมดนะ จำอีกชื่อหนึ่งด้วยก็คือ สารละลายคอปเปอร์ ซัลเฟต หรือเรียกไบยูเลต สองชื่อนี้คือสารตัวเดียวกัน โอเคไหม เราจะใช้2ตัวนี้หรือสารตัวเดียวกันนี้เนี่ยไปทดสอบโปรตีน ปกติเนี่ยมันจะเป็นสารสีฟ้า ปกติตอนที่ยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย สารไบยูเลตตัวเนี้ยมันจะเป็นสีฟ้า ทีนี้พอน้องไปเจอโปรตีนปั๊บเนี่ย พอมันไปเจอกับโปรตีนแล้วเนี่ยมันจะให้ผลกลายเป็นบวก มันก็จะเปลี่ยนจากสีฟ้ากลายเป็นสีม่วง ถ้าเจอโปรตีนจะกลายเป็นสีม่วงแต่ถ้า ไม่เจอโปรตีนก็จะเป็นสีเดิมก็คือสีฟ้าโอเคไหม ต้องจำสีด้วยโอเคไหมเพราะว่าข้อสอบออกเนาะ อันนี้ก็จบไปของโปรตีนนะทีนี้เรามาดูการทดสอบ คาร์โบไฮเดรต การทดสอบคาร์โบไฮเดรตเนี่ย จะใช้ ต้มกับเบเนดิก ต้มกับ เบ เนดิก เราจะเอาไปต้มกับเบเนดิก แล้วดูว่ามันเกิดผลยังไง โดยถ้าเราต้มกับเบเนดิกแล้วเนี่ย มัน เดี๋ยวการทดสอบคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันมี2แบบ โอเคไหม เดี๋ยวพี่ลืมเขียนตรงนี้ก็คือการทดสอบคาร์โบไฮเดรตนะน้องมันจะมี2แบบคือทดสอบน้ำตาลกับทดสอบแป้งเนาะมันจะใช้ไม่เหมือนกันการทดสอบคาร์โบไฮเดรต อย่างแรกเนี่ยคือ ทดสอบน้ำตาลก่อน ถ้าทดสอบน้ำตาล จะใช้ต้มกับเบเนดิก โอเคป่ะเราจะใช้สารละลายเบเนดิกตรงนี้ เราจะเรียกว่าเบเนดิกเนี่ย ใช้ในการตรวจสอบหรือทดสอบน้ำตาลว่ามันมีเจือปนอยู่ไหมอันนี้คือใช้เบเนดิก ต้มกับเบเนดิกเนาะแล้วถ้ามีน้ำตาลเจือปนอยู่เนี่ย จะ ให้ผลเป็นบวก ซึ่ง ถ้าให้ผลเป็นบวกแล้วเนี่ย ก็จะปกติเบเนดิกจะเป็นสีฟ้านะ เบเนดิกจะเป็นสีฟ้า เหมือนไบยูเลตเลย แล้วถ้ามันให้ผลเป็นบวกแล้วเนี่ยจะเกิดตะกอนอิฐ เกิดตะกอนอิฐ เกิดตะกอนสีแดงอิฐอะเกิดตะกอนสีแดงอิฐ ตรงนี้ ผลเป็นบวกก็คือ การที่มันไปเจอกับน้ำตาลจริงๆอ่ะมันจะให้ผลเป็นบวกแต่ถ้า มันไม่ได้เจอกับน้ำตาลมันก็จะให้เป็นผลเป็นลบถูกป่ะซึ่งผลเป็นลบก็จะเป็นสีเดิมของมันก็คือเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใช่ป่ะถ้าไม่มีน้ำตาลแต่ถ้ามีน้ำตาลแล้วเนี่ยมันก็จะ เป็นผลเป็นบวกก็คือจะเกิดตะกอนสีแดงอิฐแต่จะมีข้อควรระวังตรงนี้นิดหนึ่งก็คือ มันจะไม่มีผลกับน้ำตาลชนิดหนึ่ง ก็คือซูโครส ไม่มีผลกับซูโครส อ่ะ คือปกติเนี่ยถ้าน้องมีน้ำตาลถ้ามันเป็นน้ำตาลอื่นอะ มาต้มกับเบเนดิกแล้วเนี่ย มันจะให้ตะกอนอิฐสีแดง ตะกอนสีแดงอิฐตรงนี้ ตะกอนสีแดงอิฐ เนาะ ทีนี้ มันจะมีน้ำตาลอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่เกิดตะกอนสีแดงอิฐแม้ว่าจะเอาไปต้มกับเบเนดิกก็ตาม ซึ่งน้ำตาลชนิดนั้นเนี่ยมันจะเรียกว่าซูโครสนั่นเอง คือน้ำตาลซูโครสเนี่ยไม่มีผลอันนี้ต้องจำแยกเนาะเพราะว่ามันเป็นตัวยกเว้นนะ ก็คือไม่มีผลกับซูโครส เบเนดิกไม่สามารถตรวจสอบซูโครสได้อยู่ดีถ้ามีน้ำตาลซูโครสไม่สามารถใช้เบเนดิกตรวจสอบได้ โอเคป่ะ แล้วก็ อย่างที่สองก็คือการทดสอบแป้ง ทดสอบน้ำตาลไปแล้วก็เป็นทดสอบแป้ง ทดสอบแป้งเนี่ย จะใช้สารละลายไอโอดีนใช้สารละลาย ไอโอดีน สารละลายไอโอดีนปกติจะมีสีเป็นสีม่วง สารละลายไอโอดีนปกติจะมีสีเป็นสีม่วง ถ้า หยดสารละลายไอโอดีนไปโดนกับแป้งจะให้ผลเป็นบวก ถ้าเจอกับแป้งจะให้ผลเป็นบวกจะเปลี่ยนสีจากสีม่วงเป็นสีน้ำเงิน เป็นสีน้ำเงิน โอเคป่ะ แต่ถ้าให้ผลเป็นลบก็คือ สารอย่างอื่นที่มันไม่ใช่แป้งอ่ะก็จะให้ผลเป็นลบหมดเลยซึ่งผลเป็นลบก็คือไม่เจอแป้งถูกไหมถ้าไม่เจอแป้งก็แสดงว่ากลายเป็นสีม่วงเหมือนเดิมก็คือจะเป็นสีม่วงเหมือนเดิมเหมือนสารตั้งต้นตรงนี้ อ่ะทีนี้เราก็จบเรื่องการทดสอบคาร์โบไฮเดรตไปละ อ่ะพี่ก็จะมาถึงการทดสอบไขมัน การทดสอบไขมันก็ไม่มีอะไร <coughs> เขียนตรงนี้แล้วกัน การทดสอบ ไขมัน การทดสอบไขมันก็ง่ายๆเลยก็คือถูกับกระดาษ ถูกับ กระดาษ แล้วเราจะเห็นว่ากระดาษมันจะโปร่งแสง ถูกับกระดาษ ถ้าผลเป็นบวกหรือมีไขมันเนี่ย ถ้ามีไขมันเนี่ย หรือผลเป็นบวก กระดาษจะโปร่งแสง กระดาษ โปร่งแสง อ่ะ เนาะตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรละทีนี้เราก็มาดูในตารางกัน ตารางเนี่ยบอกว่า สาร A เนี่ย ทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีนแล้วเนี่ย สารละลายไอโอดีนนะปกติสารละลายไอโอดีนจะมีสีม่วงถูกไหม แล้วพอหยดลงไปในสาร A เป็นสารละลาย สีน้ำเงินแกมม่วงก็คือสีน้ำเงินอยู่ดีนั่นแหละเนาะ ก็คือกลายเป็นสีน้ำเงินแสดงว่า A ให้ผลเป็นบวกกับ ไอโอดีนถูกป่ะ พี่ก็จะเขียนว่าตรงเนี้ย ได้ผลบวก ถ้าได้ผลเป็นบวกแสดงว่าสารไอโอดีนเนี่ยมันใช้ทดสอบแป้งถูกไหมไอโอดีนเนี่ย ทดสอบแป้ง เพราะฉะนั้น A น่าจะมีแป้งเจือปนอยู่แล้ว A เนี่ยน่าจะเป็นแป้งโอเคป่ะเพราะมันให้ผลเป็นบวกเพราะมันให้สีน้ำเงินเห็นป่ะ โอเคไหมทีนี้มาทดสอบกับไบยูเลต ไบยูเลตให้สารละลาย สีฟ้าเหมือนเดิมเห็นป่ะ ปกติไบยูเลตมันทดสอบโปรตีนถูกไหม ถ้าเจอโปรตีนจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง แล้วปกติไบยูเลตถ้าไม่เจอโปรตีนจะเป็นสีฟ้า อันนี้เนี่ย เป็นสารละลายสีฟ้าแสดงว่าให้ผลเป็นลบ ให้ผลเป็นลบก็แสดงว่า ไม่เกิดอะไรกับโปรตีนแสดงว่า A ไม่มีโปรตีนเจือปน โอเคป่ะ A มีแป้งเจือปนแต่ไม่มีโปรตีน ทีนี้เรามาดูอีกช่องหนึ่งช่องหนึ่งบอกว่า ถูบนกระดาษขาวถูบนกระดาษขาวไม่โปร่งแสง ไม่โปร่งแสงก็แสดงว่าให้ผลเป็นลบ โอเค A ก็จบไปแล้วมาดู B B เนี่ย สารละลายไอโอดีนตรงนี้เนี่ย เป็นสีน้ำตาลเนาะแก้ตรงนี้นิดนึงเป็นสีน้ำตาล โอเคไหมแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยถูกแล้วก็คือ copper sulfate เนี่ยเป็นสีฟ้าแล้วก็เบเนดิกเป็นสีฟ้า ส่วนสารละลายไอโอดีนเนี่ยปกติจะเป็นสีน้ำตาล เป็นสีน้ำตาล แล้วถ้าหยดลงในแป้งแล้วเนี่ยถ้าให้ผลเป็นบวกจะเป็นสีน้ำเงินแต่ถ้าให้ผลเป็นลบก็จะเป็นสีเดิมก็คือสีน้ำตาลโอเคไหมตรงนี้แก้นิดเดียว โอเคทีนี้เราก็มาดูต่อก็คือ สารละลายสีน้ำตาลแสดงว่าให้ผลเป็นลบ ใช่ป่ะไอโอดีนเนี่ย ให้สีน้ำตาลก็คือผลเป็นลบแล้วก็พอหยดไบยูเลตไปแล้วเนี่ย ก็ให้ผลเป็นลบก็คือสีฟ้า ถูบนกระดาษสีขาว โปร่งแสงมากขึ้นก็แสดงว่าให้ผลเป็นบวก B เนี่ยน่าจะเป็นไขมันถูกป่ะ แล้วก็มาดู C C บอกว่าสารละลายไอโอดีนให้ผลสีน้ำตาลก็คือผลเป็นลบ แล้วก็ทดสอบด้วยไบยูเลตเป็นสีม่วงให้ผลเป็นบวกถูกป่ะเพราะไบยูเลตเนี่ยถ้าผลเป็นบวกจะเป็นสีม่วง ไบยูเลตดั้งเดิมเป็นสีฟ้าเปลี่ยนเป็นสีม่วงถูกไหม ไอสาร C มีสีม่วงแสดงว่าให้ผลเป็นบวกที่ไบยูเลต เนาะ แล้วก็ C เอามาถูกับกระดาษแล้วไม่โปร่งแสงก็ให้ผลเป็นลบนั่นเอง เพราะฉะนั้นน้องก็จะรู้ได้เลยว่า A ทดสอบไอโอดีน แล้วให้ผลเป็นบวก A น่าจะเป็นแป้ง อ่ะ เขียนเลย A เนี่ยแป้ง B เนี่ยให้ผลเป็นบวกกับการถูบนกระดาษแสดงว่า B เนี่ยเป็นไขมัน B เป็นไขมัน C เนี่ย เป็นโปรตีน C เป็นโปรตีนเพราะว่าไบยูเลตเป็นสีม่วง โอเคป่ะ ทีนี้เราก็มาดู choice ว่าไหนถูกต้อง เขาบอก A สามารถนำมาสกัด สารที่นำมาผลิตเป็นน้ำมันได้ A สามารถนำผลิตเป็นน้ำมันได้ จริงป่ะ A เป็นแป้งถูกไหม แป้งไม่เกี่ยวกับน้ำมัน น้ำมันต้องเป็นไขมัน น้ำมันตรงเนี้ย ต้องเป็นไขมัน เพราะฉะนั้นเนี่ย A เนี่ยมันเป็นแป้ง A เนี่ยเป็นแป้ง A ก็เลยไม่ใช่ ข้อ 1 ผิด ข้อ 2 บอก B นำมาทำผงB นำมาทำผงแป้งได้ ในการประกอบอาหาร B เป็นไขมันไม่ได้ทำผงแป้งถูกป่ะ ผิดอีกแล้ว แล้วก็ข้อ 3 บอกว่า C นำมาสกัด ได้สารที่นำมาผลิตเป็นอาหารเสริมโปรตีน ก็คือเขาบอก C เป็นโปรตีน ก็ถูกต้องถูกป่ะ C เนี่ยเป็นโปรตีน เพราะว่าทดสอบไบยูเลต แล้วได้โปรตีนสีม่วงเนาะ ได้เป็นไบยูเลตสีม่วงก็แสดงว่า C เป็นโปรตีน แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเอามานำ ผลิตเป็นอาหารเสริมโปรตีนได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อที่ 3 โอเคป่ะ ข้อนี้ตอบข้อที่ 3มาดู choice ต่อไป choice ต่อไปเนี่ยบอกว่า A กับ B ใช้เป็นแหล่งโปรตีนจากพืชได้ ก็ผิดถูกไหม เพราะว่า A เป็นแป้ง B เป็นไขมัน ไม่สามารถใช้เป็นแหล่งโปรตีนได้ แล้วก็ข้อ 5 บอก B กับ C นำมารับประทานแทนข้าวได้ ข้าวเนี่ยเป็นแป้ง ข้าวเป็นแป้ง แต่ B เป็นไขมันไม่สามารถทดแทนได้ C เป็นโปรตีนไม่สามารถทดแทนได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่ 3 นั่นเอง โอเคก็คือสรุปนะก็คือ เราจะมาดูผลการทดลองตรงนี้ก่อน ก่อนที่น้องจะดูผลการทดลองตรงนี้เนี่ยน้องก็ต้องมีความรู้อยู่ในหัวก็คือสารละลายไอโอดีนเนี่ยมันใช้ทดสอบแป้ง ซึ่งสารละลายไอโอดีนดั้งเดิมจะมีสีเป็นสีน้ำตาล แล้วพอหยดใส่แป้งแล้วเนี่ยจะกลายเป็นสีน้ำเงินแกมม่วงตรงนี้ หรือสีน้ำเงินนั่นแหละ เนาะ แล้วสารละลายไบยูเลตหรือคอปเปอร์ซัลเฟตสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตหรือไบยูเลตเนี่ย จะใช้ทดสอบโปรตีน แล้วปกติเนี่ยมันจะมีสีฟ้า แต่ถ้ามันเจอโปรตีนแล้วเนี่ยจะกลายเป็นสีม่วง แล้วก็การทดสอบไขมันก็คือการถูบนกระดาษถ้ามีไขมันกระดาษจะโปร่งแสงเนาะกระดาษจะโปร่งแสง จะบ่งบอกว่าสารประเภทนั้นเนี่ยมีไขมัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการทดสอบน้ำตาลตรงนี้แถมให้ก็คือใช้ต้มกับเบเนดิก ซึ่งเบเนดิกเนี่ยปกติจะมีสีฟ้า ถ้าเจอกับน้ำตาลเอาไปต้มแล้วจะเกิดตะกอนสีแดงอิฐ ซึ่งตะกอนสีแดงอิฐ จะ ไม่มีผลกับน้ำตาลซูโครส คือเราเอาน้ำตาลซูโครสไปตรวจกับเบเนดิกไม่ได้มันจะไม่เกิดตะกอนสีแดงอิฐอยู่ดี คือน้ำตาลอื่นจะเกิดตะกอนสีแดงอิฐนะแต่ว่ายกเว้นซูโครสอันนี้เป็นตัวยกเว้นที่น้องต้องจำว่าซูโครสจะไม่มีผลกับเบเนดิกใช้ตรวจกับเบเนดิกไม่ได้แค่นั้นแหละ อ่ะข้อนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool